สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อ Naruto Fighter Mobile นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือจากอนิเมะนารูโตะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นเองคุณผู้ชมครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับจะมาในรูปแบบการเล่นที่เราสามารถบังคับตัวละครนารูโตะแบบนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถทำการใช้ทักษะการต่อสู้ skill ต่างๆ แบบนี้ได้นะครับมาพร้อมกราฟิกที่ถือว่าใช้ได้เลยนั่นเองคุณผู้ชมครับแต่รูปแบบการเล่นนะครับจะเป็นมุมมองแบบสองจุดห้า ดี อะไรประมาณนี้นะเออนี่ครับนี่นี่ตัวนี้นะครับเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับตัวนี้อาจจะยังไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับเป็นเกมที่ยังเปิดให้เล่นอยู่นะตอนนี้นะครับสำหรับเกมนารูโตะนะครับผมก็เอามาแนะนำกันนะครับนะสำหรับตัวเกมนารูโตะที่หลายๆคนหาอยู่นะไม่รู้จะเล่นเกมนารูโตะอันไหนดีนั่นเองคุณผู้ชมครับผมมามาโอ้มาเข้ามาสินี่นี่คือคาถาอะไรแบบจัดเต็มนะครับนี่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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปนี่นี่นี่ผมเล่นใน emulator แล้วตั้งปุ่มไอตัว D-pad ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> มันก็เลยแบบตอนบังคับมันก็ไม่ค่อยดีเนาะมาต่อนะครับผมก็อันนี้นะครับผมก็จะมีบทสนทนานิดหน่อยนะครับกับคาคาชิแล้วก็ตัวละครเพื่อนๆเรานะครับไม่ว่าจะเป็นซาสึเกะหรือซากุระนั่นเองท่านผู้ชมมานี่แน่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 นี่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 กระสุนกงจักรกระสุนกงจักรนี่เจอกระสุนกงจักรข้าพเจ้าไปหน่อยชึบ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 นี่แน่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 นี่นี่คือบอกเลยว่านารูโตะภาคนี้ยังมันอยู่นะครับผมนี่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 ไปไหนเอ้ยนี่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 จัดไปวัยรุ่นโอ้ยโดนโดน
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
สองจุดห้า ดี นะนะจริงๆถ้าตัวกราฟิกเออทำแบบ One Piece Fighting Path นะบอกเลยว่ามันจะดีมากนะคือเกม One Piece Fighting Path นะตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับนะคือเป็นเกมที่เปิดนานมากนะครับเป็นเกมที่แบบอ่ามาจากอนิเมะที่หลายคนชื่นชอบกันนะนะเอ้ยจัดไปวัยรุ่นคาถานี่นะโดนหน่อยนี่โดน skill ultimate ฆ่าหน่อยนี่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 โหนี่นี่นี่ใหญ่แต่ตัวหรือไงนี่นี่กระสุนกงจักรเรียบร้อยนี่ครับมาต่อซาสึเกะพ่นไฟไปอ่ะนะ มาแล้วเพื่อนก็นี่ซากุระโดนไปหนึ่งหมัดนะครับ ทีนี้เพื่อนเราช่วยแล้วหรอเพื่อนไม่ไม่ช่วยนะ เหมือนมาให้ดูพอเป็นพิธีอะนะพอเป็นพิธี เอ้ยโดนไป โดนไปโดนไปโดนไป นี่ นี่นี่ นี่ ฟึบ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  โอเค นี่ นี่ครับ โอ้โห โอ้ยโดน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 กระสุนกองจาก เรียบร้อยไปสิแยกล่างครับ นี่นี่ skill ultimate จัดไป โบบาโบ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 เรียบร้อย เรียบร้อย มาอีกเหรอมาอีกเหรอแม่หนูแม่หนูมาอีกเหรอมาอีกเหรอ นี่แม่หนูน้อยอะไรประมาณนี้นะ นี่นี่ นี่จัดไปไว้ลูกนี่ นี่โดนกระสุนกงจักรเข้าไปครับผมโอ้โห อะไรมันจะมันขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม คือใครที่ชอบนารูโตะอยู่นะผมว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่นะ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าดีเลยนะครับ patch การอัปเดตตัวเกมก็ไปไกลแล้วนะ นี่เรียบร้อยหลังจากที่เล่นจบแล้วนี่ครับผมตัว story เนาะก็จะมีนะครับนี่ครับได้ของรางวัลต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปดูพวกระบบต่างๆภายในเกมที่น่าสนใจกันบ้างนะครับมีอะไรที่แบบน่าสนใจภายในเกมบ้างนะคือระบบในเกมก็จะมีประมาณนี้เนาะการเล่นของเกมนี้นะครับจะอยู่ด้านขวาล่างเลยนะครับตัวด้านขวาล่างนี้นะเราเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีโหมดที่เราสามารถเข้ามาเล่นได้ตาม story เนื้อเรื่องนะครับนี่ครับตอนนี้เล่นถึง หนึ่งขีดสี่ นะครับ ตัวนี้เนาะก็จะเป็นตัว การเล่นเพิ่มเติมนะครับเนี่ยได้ของมาอะไรประมาณนี้นะครับนะ นะทีนี้นะครับอื่นๆเพิ่มเติมในเกมมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราดูตั้งแต่ด้านซ้ายล่างไปนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดด้านขวาบนด้วยนะ จดหมายมีอะไรไหมไม่มีอะไรให้เราเลยว่ะ ด้านซ้ายล่างนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัว ละครนารูโตะนี่นารูโตะร่างนี้นะครับระดับ เอส ด้วยนะ
どの先代の火影も超えて
มือร่างนี้ด้วยนะ
俺は。
นี่ซาสึเกะร่างนี้นะครับซากุระร่างนี้
写輪眼の
คาคาชิอ่านี่ครับผม อ่าอาจารย์นารูโตะชื่ออะไรแล้ววะ เซียนลามกเหรอ <laughs> นี่ร่างนี้นะครับโอ้ยมีหลายร่างจังวะ เดโอโรจิมารุนะครับผมปาสนาเดะนะครับสนาเดะ อันนี้ใครวะไม่รู้ไม่รู้จักอ่ะ อันนี้อ่าพ่อนารูโตะนะครับ มันชื่ออะไรแล้วมันเป็นความเร็วแสงอะผมจำไม่ได้ละ นี่ปูครับ จริงๆก็มีตัวละครแบบเยอะมากนะ คือเขาอัปเดตตัวละครมาแบบ น่าจะครบแล้วมั้งผมว่า เนี่ยตัวเท่ๆเยอะเลยนะ ตัวร้ายก็แบบ ตัวนี้ก็เท่นะ เนี่ย โอโรจิมารุก็มาแบบจัดเต็มนะที่เหลือระดับ A นะ เนี่ย เพนใช่ไหม เนี่ย นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาล่างนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นการอัปเกรดนะครับ ที่เราสามารถทำการอัพเพื่อทำการเพิ่ม status เพิ่มเติมได้เนาะ แล้วก็ถัดมาอีกนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีพวกอุปกรณ์สวมใส่ภายในตัวนะครับ ที่เราสามารถทำการอัปเกรดเพื่อทำการเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนาะ หาพวกไอเทมมาใส่อะไรแบบนี้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้เนาะ เนี่ยแล้วก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ วันนี้จะเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์เฉยๆนะครับผม แล้วก็ทีนี้นะครับก็จะมีเมนูด้านซ้ายบนตรงนี้เนาะที่เป็นรูปภูเขาตรงนี้นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอันดับนะทั้งหมดที่มีนะตอนนี้นะครับผม ตรงนี้เราสามารถขยับไปมาได้ แต่ว่าเมนูมันยังไม่ได้เปิดทั้งหมดนะ แล้วก็ที่ตัวละครเราอะครับ จะมีการปรับแต่งได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าใครจะปรับตรงปรับแต่งอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มาด้านขวามือตรงนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ เราเข้ามาดูเลย นี่ครับ อ่า ก็น่าจะเป็นพวกภารกิจ เอ่อ ดันเจี้ยนต่างๆ ภายในเกมนะ อันนี้ล่ะ รับของนะครับ อันนี้ล่ะ เข้ามานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีรับซาสึเกะด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งนะ อันนี้มีการรับ เอ่อ คาคาชิด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ เฮ้ย แจกเยอะว่ะ อ่า แล้วก็ด้านขวาบนนะครับ ก็มีของต่างๆ อะไรเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ เนี่ย รับของกัน อ่า แล้วก็ตัวนี้ นี่
手綱から解き放たれた霊味がどうなるかは
เฮ้ย
俺にもわからん。
อันนี้จะเป็น Battle Pass นะครับ ภายในเกมนะ อืม <coughs> ถือว่าโดยรวมตัวเกมนี้จริงๆก็แจกของค่อนข้าง เอ่อ เยอะประมาณหนึ่งนะครับนะ สำหรับตัวผู้เล่นใหม่เข้ามาในเกมหรืออะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ อ่า ก็ถือว่าแจกค่อนข้าง เอ่อ เยอะอยู่นะครับนะ ประมาณนี้ แล้วก็เราเล่นตรงนี้ อืม แล้วก็เล่นด่านสี่เลยนะครับ การเล่นก็แน่นอนนะครับ เรื่องนารูโตะมาทีนี้เราสามารถทำการเข้ามาผจญภัยได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ เราสามารถทำการ skip ได้นะ นี่ครับ โดนละ หายตัวไปละ นี่ นี่ นี่ปล่อยพลังไป วิ่งไป ก็จะเป็นการเล่นเหมือนเดิมนะครับ เล่นตาม story เรื่องนะครับ ได้ของได้อุปกรณ์มานะครับ แล้วก็อุปกรณ์หรือว่าของพวกนี้นะครับ ไปทำการอัปเกรดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผม นี่แน่ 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 นี่ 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 ก็วันนี้น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ